ทำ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 เฮ้ยสวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับดาวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ดาวจะมาทำคลิปใช้ชีวิตนะคะ ใช้ชีวิตนะคะ ไปดูกันเลยว่าวันนี้จะใช้ชีวิตเป็นยังไงบ้างนะคะ Let's go. ชีวิตก็ใช้แบบสบายๆอย่างทุกคนก็นั่งวินไปมออะไรเงี้ยใช่ วินคันหนึ่ง ค่ะตอนนี้ก็สายแล้วนะคะ ก็ต้องรอก่อน
ก็ไม่เคยรักเธอ ก็เธอคือคนสุดท้ายตั้งแต่แรกที่ได้เจอ ก็ไม่ต้องหวั่น
ขอบคุณค่ะ
เอาถ่ายรูปด้วยดิ
นะคะ
แม่
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยก็ได้จะได้แบบ
สวัสดีค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะมาพบกับดาวนะคะ ตอนนี้เอ้ยไม่ใช่ตอนนี้เลยเอาแล้วไป
เอา ตรงนี้
ไม่ตรงกลาง
ตรงเนี้ยที่
คือไม่ตรงกลางเหรอเนี่ย หรือว่าสายตาเอียงวะ
นี่กล้อง
โอ้ถามเขาถามช่วย
ไม่กระฉากเปล่า ไม่หมายถึงกระฉากหรือเปล่า ตั้งใจให้มันเห็นแบบนั้นใช่ไหม
เดี๋ยวนะเมื่อกี้คือตัวมันมีความสมดุลของฉากหลังมันจะดู
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ มาพบกับดาวนะคะ มาจาก YouTube ช่อง Dao Dao ค่ะ
มีเรียนตอนบ่าย 2ใช่ไหม
ใช่แต่บ่าย 2กับบ่าย 3
ที่ปรึกษาครับ
พอแล้วแหละไอ้แค่ใกล้อีกก็ติดหน้าแล้ว
เออก็อย่างก็จะดูแบบ
นี่จริงๆก็น่ารักซูฟิลเตอร์น่ารักเลย
ไหนดูไหนไหนดู
นี่แหละ
สวัสดีค่ะ ชื่อดาวนะคะ มาจาก YouTube ช่อง Dao Dao ค่ะ
คือนอกเหนือจากที่เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยอยากทำอะไรอีกไหมตอนนี้
ตอนนี้เหรอ ตอนนี้อยากทำเพลงค่ะ
อยากทำเพลง
ใช่อยู่ใครคะ
โค้ชจิรายุครับผม
แล้วก็เดี๋ยวเฮ้ย
จริง
ไปไหนอะไปไหน
ปื้มไปไหนปื้ม
ยิงว่ะ ยิงจังอะ
ปื้มไปไหนยิงเยอะ
ชื่ออะไรอะ ชื่อปื้มครับปื้มรอให้ อีปื้ม เอาชื่อปื้มครับปื้มอีปื้ม อันนี้ญี่ปุ่นนะคะ ญี่ปุ่นแต่พูดภาษาญี่ปุ่นได้ไหม เอา
ทำเคฟอร่อยนะ
วันนี้ก็จะมาแนะนำเพื่อนให้รู้จักนะคะ อันนี้ก็ ญี่ปุ่นแล้วก็อันนี้ฟามุย ฟามุยนะคะ ก็รู้จักกันมา10 กว่าปีแล้ว ใช่ <laughs> พี่โบ๊ท คนสวยนะคะ จีบได้ค่ะ ไม่โสด <laughs> หยอกหยอกหยอกล้อเล่นนะคะล้อเล่น ท่อนฮุก
ชื่อเพลงโคตรเกลียดนะ
เกลียดไอ้คนคนนั้นที่เข้ามาเอาเธอไปจากฉันและฉันก็เกลียดตัวเธอทุกครั้งที่เข้ามาทำให้ใจเธอล้ำไปฟังได้ที่เกลียด spoil
เกลียดไอ้คนคนนั้นที่เข้ามาเอาเธอไปจากฉันและฉันก็เกลียดตัวเธอทุกครั้งที่เข้ามาทำให้ใจเธอล้ำและยังคงเกลียดตัวเองเสมอที่ห้ามเท่าไรไม่รู้จะจำ
เพราะมากอ่ะแล้วก็อย่า <laughs>
อย่าลืมไปกด dislike ในคลิป
โอ้ยอย่า ใจเย็นใจเย็น dislike เลยเหรอ กดไลค์สิ กดไลค์ กดแชร์
ฉันรักคุณไม่ใช่
โพสลงไปเลย
พี่โรไปเนี่ยพี่โคพี่โรไปเนี่ย
ลงไปเลย
ค่ะทุกคนคะ ตอนนี้เพื่อนก็ไปตรงนู้นนะคะ ไปไหนละดาวก็มีแผนนะคะ กับพี่โบ๊ทนะคะ ก็คือจะให้พี่โบ๊ทเป็นตากล้องให้นะคะ แล้วดาวก็จะแกล้งเพื่อนๆนะคะ โดยการที่แกล้งเป็นลมอ่ะ มาดูว่าถ้าดาวเป็นลมเพื่อนจะมีอาการยังไง พี่โบ๊ทคิดว่าเพื่อนจะมีอาการยังไง
คิดว่าเพื่อนน่าจะแบบลากเข้าห้องก่อนลากเข้าห้องพยาบาลเนี่ยหรืออุ้ม
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จัดการกัน
ได้ครับ
โอเคค่ะ ฝากพี่โบ๊ทด้วยนะคะ
ได้ครับโอเค
แบบ แอบๆนะพี่
โอเค
โอเคค่ะ let's go ไป พี่โบ๊ทวิ่งไปหาเพื่อนนะคะ วิ่งไปตรงนู้น
ถ้าคนจะซื้อต่อกูไม่เกิน40,000
นี่ไม่ได้เรียกเป็นลม
มันเหมือนแบบจุดที่เรานั่นไปแล้ว
ไม่งงงงงง
อยู่ดีก็ฟุบลงไปแบบตกใจหมดอ่ะ
เขาเรียกคนหิวปะ
เป็นห่วงมากเลยเอาดีกว่าเอางี้เพื่อนเป็นห่วงมากเลยเห็นไหมครับเพื่อนเป็นห่วงมากเลย เพื่อนเป็นห่วงมากเลยครับผมเพื่อนเป็นห่วงมากเลย
กินอร่อยอ่ะ เป็นห่วงจริงวะเนี่ย
แล้วเรากินอยู่เห็นไหมเนี่ย
ไปเหรอ ไปไหนอ่ะ
เรียนไปนั่งเรียนเขาด้วยไหมล่ะ
ไปเหรอบ๊ายบาย กินหมูทอดนะคะ วันนี้ก็แกล้งเพื่อนใหญ่เลย ก็มีเป็นห่วงนะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปที่ร้านเลยนะคะ หิวแล้วหิวไหม
หิวมาก
หิวมาก มันหอมมาก ตอนนี้ก็เข้าไปในร้าน หมูทอดน่ากินมาก หอมมากทุกคน สามชั้น จิ้มกับน้ำจิ้มนะคะ ทุกคนดูสิมันน่ากินมาก ว้าว ค่ะ เปื่อยๆ เปื่อยมากอ่ะ ค่ะทุกคนวันนี้ก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ดาวก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับดาวด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย